สวัสดครับคนก็มาอีกแล้วนะก็จะมารีวิวดาบที่สัญญาไว้ดาบนี้ง่ายดาบของบอสนู นี่ดับเพ้่งได้นะดับคลิปตกดับดับเดียวไม่ได้ถ้าดับเดียวโอเไม่ได้เดี๋ยวจะไปลองกับบอสให้ดูมันค่อนข้างที่จะไก่กาเลยถ้าเกิดเป็นแค่ดับเดียวนะเดค๋ยวูมันแค่ฟันขึ้นดาบอ่ะมีแค่สองสติวึชแไหเมื่อกี้ขึ้นดาบ เคียวฟังคือนขั้นที่จัดแรงเลยกรบกังฟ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 ังัลมัลองกับบอให้ดูหรือว่าเป็นอาวุธที่ดีเลเียวแต่กลางอยากดาบชิดนิโตดาบเดียว แล้วอัศัยก็เป็นโมจิโมจิอัใส่ที่สามพันนะครับมัดมัดเป็นคนดูรูรูููเลยเออลุดไปมไปมาด้วยเล่ตัวนี้กันิงโมจิดรว่าเป็นีดีมัน บินวนน้ำได้มอ,มอ,ม,อมอไซเดอรนน้ำจะเป่าอม,มอไซเดอร์นะโอ้ฟักยูตามีมาทำไมโอ้ชิตันตามมา,า,ากกลุกเกันทักเล็กขนาไหนเลยเป็นจอบแล้วนิสเบ นี่เขียวหล่อเทจริงเลยนี่เป็นแบบฟลิโตดับเดียวเอ,อ๊ะทำไมใช้สกิลอีไม่ได้วะออเออเฮิ้นนอีสุอาพอยขึดด้นดาบมันเร็วม,มากมากเลยนี่เทีว ม,มันเราวมากเลยถ้าเกิดได้สองดับก็้เจะดดลดูไหมีม่นมันเร็วขึ้นดูมันดูถ้าไม่ทันอะเป็นขึ้นแบบเลขเล็กๆเลยปีเลย ต่อไปก็เป็นเคียวเคีวแรกปั้งแล้วก็เบิดหัวเคียวนี่เป็นอาวุธีดีเดียวกันอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลยก่อนนะคะบายบาย